สวัสดีทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Big Boss What the Fuck ครับวันนี้เรามาอยู่กับ part ที่ 3 ของ เรดฟิลด์ทาวน์ ครับเดี๋ยวมาดูปฏิทินกันก่อนนะครับว่าในช่วงเปิดฤดูกาลเราจะต้องไปเจอใครกันบ้างนะครับผมในเดือนแรกนะไปดูกันหลังจากที่นัดที่แล้วเราชนะลิเวอร์พูลมา 2-1 นะครับผมในศึก Community Shield เป็นศึกกระชับมิตรก่อนเริ่มฤดูกาลซึ่งมันก็ไม่ได้แข่งขันอะไรสักเท่าไหร่นะวันนี้นะครับเราก็มีเวลาอีกประมาณสัก2 อาทิตย์นะครับผมเศษๆนะกับการที่ต้องไปเจอกับแอสตันวิลล่านะครับผมในวันเปิดสนามเล่นที่บ้านของเราและพัก1อาทิตย์นะครับผมไปเจอกับฟูลแลมและก็ไปปิดท้ายเดือนโดยการต้อนรับการมาเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ดนั่นเองครับเป็น3ทีมที่ไม่ได้เดือดเท่าไหร่นะฮะ เอาล่ะแต่ว่าเรื่องที่เดือดเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของ ตัวนักเตะของเรานะครับทุกคนตัวผู้เล่นของเราที่ตอนนี้ยังคาราคาซังอยู่นะครับคือใจจริงๆนะผมโดนฉีกสัญญาก็จริงครับ30 ล้านแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะผมไม่อยากจะขายเลยนะ คือผมไม่อยากจะขายเลยอ่ะผมอยากที่จะเก็บนักเตะคนนี้ต่อไปผมสามารถที่จะไปขยายสัญญาได้ไหมทุกคนคืออยากจะเก็บไว้เป็น rotation ของทีมแล้วเขากำลังเล่นได้ดีกับทีมเราด้วยนะเป็นกองหน้าเบอร์2โอ้ไม่ได้อะทุกคนไม่ได้เลยนะ Renew Contract ไม่ได้ครับคือตอนนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับนักเตะแล้วนะครับว่าเขาจะย้ายไปดอร์ทมุนด์หรือเปล่าก็เพียงภาวนาว่าเฮ้ยพูดคุยสัญญากันไม่ลงตัวแล้วกันแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเลยอยากเก็บเขาไว้นะแต่ว่าเขาก็อาจจะย้ายสูงเหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ต้องไปหากองหน้าสำรองมานะครับผมแล้วก็รวมถึงแบ็กซ้ายตัวจริงที่ตอนนี้เรายังไม่มีเข้ามาเลยนะทุกคนจริงๆแล้วเนี่ยผมก็อยากได้ไชเรลมาลาเซียเหมือนกันนะทุกคนแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วนะฮะ ในรายการของเอริกเทนฮากเนี่ยผมก็ซื้อตัวนี้มาเล่นแล้วแล้วก็คิดว่า ไม่อยากจะใช้นักเตะซ้ำบ่อยในต่างๆซีรีส์นะจะได้แบบหลากหลายนะครับและคิดว่า status ของเบรนาบี้ตอนนี้ผมว่าค่อนข้างโอเคเลยนะเร็วจีคล่องตัวใช้ได้เลยและก็เล่นเกมรุกฉูดฉาดวัย 26 ปีผมว่าโอเคผมว่าตัดสินใจแล้วแหละสำหรับแบ็กซ้ายผมคิดว่าน่าจะเป็นอเล็กซานโดเบนาบรีน่าจะดีที่สุดครับทุกคนจัดไป ส่งตรงจากแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะทุกคนวันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาต่อราคากันก่อนตอนนี้เรามีเงินเข้าคลังมาที่54ล้านปอนด์นะฮะอเล็กซานโดเบนาบรีครับเดี๋ยวเราขอดูก่อนครับว่าเราจะยื่นเท่าไหร่เราคงไม่ต้องเอานักเตะไปแลกนะเพราะว่านักเตะตอนนี้เราต้องการเป็น squad depth ค่อนข้างเยอะครับ เรายื่นไปก่อนเลยครับที่30ล้านปอนด์นะครับกลมๆเลยฮะแล้วก็มีในส่วนของ sell on clause สัก 10% นะทุกคน เอาเขายังจะขออีก 300,000 นะทุกคนโอ้โห โอเคสงสัยเขาจะเดือดร้อนเงินแล้วเราก็พอมีเงินอยู่ก็ สัก 300,000 ปอนด์ก็ไม่น่าจะมีปัญหาทุกคนโอเคจัดไปสำหรับแบ็กซ้ายวัย 26 ปีกำลังจุดพีคเลยนะจัดไปทุกคน เรียบร้อยนะครับปิดดีลแบบรวดเร็วครับเราต้องการแบ็กซ้ายคนนี้เข้ามาซ้อมกับทีมก่อนและเราจะได้เอาไปลงเรียกว่าทีมชุดใหญ่ของเราฮะ ในส่วนของค่าเหนื่อยนะครับเขาเรียกเพิ่มขึ้นมาจาก 48,000 เป็น 57,000 ครับ เดี๋ยวผมขอปรับเป็นตัวเลขกลมๆแล้วกันนะครับจะได้ไม่ต้องมีเศษเอาสักประมาณ 55,000 แล้วกันแล้วก็ในส่วนของโบนัสทราย 500,000 เป๊ะ แล้วก็ clean sheet 5 นัดจะรับอีก 300,000 ถือว่าโอเคนะเป็นโบนัสเล็กๆให้กับนักเตะแล้วกันนะครับผมจัดไป เอาล่ะเรียบร้อยครับปิดดิวแบบรวดเร็วทันควันนะสำหรับแบ็กซ้ายรายใหม่ ก็น่าจะช่วยเกมรุกเราได้ดีครับทีนี้ขวาซ้ายเราจะเร็วคู่และน่าจะเติมเกมอย่างเมามันเลยก็ว่าได้ทุกคน และอย่างที่บอกนะครับเบนาบรีเนี่ยเขาเป็น แบ็กซ้ายทีมชาติอาร์เจนตินาใช่ไหม เขาก็จะมีเพื่อนนะครับอย่างแบ็กขวาชาวอาร์เจนตินาคือเฮอร์นานเดราฟูเอนเต้ครับในวัย30 ปีอันนี้ก็น่าจะ เรียกว่าอยู่ด้วยกันได้นะครับน่าจะอยู่ด้วยกันได้แล้วก็ปรับตัวได้ไม่ยากครับทุกคน เอาละครับผมเดินหน้าต่อไปครับสำหรับทางด้านของนักเตะที่ถูกปล่อยออกไปก็เป็นโกแมนครับ30 ล้านปอนด์ แล้วก็มีทางด้านของน่าจะเป็นเอเนสโตกิลนะครับเป็น ผู้รักษาประตูดาวรุ่งตั้งแต่ยุคแรกเลยนะ อยู่กับทีมมาแล้วถึงเวลาที่ต้องออกนะครับก็คือปล่อยยืม1ปีแล้วก็มีสัญญาซื้อขาดในช่วงของท้ายฤดูกาลเอาละครับผมมาถึงดิวในส่วนของผู้รักษาประตูบ้างครับ ก็ล่าสุดผมได้ไปส่ง scout ไปหาดาวิดรายานะเรียกว่าเป็นผู้รักษาประตูถ้าเกิดทุกคนจำภาพเขาน่าจะเป็นผู้รักษาประตูของเบรนท์ฟอร์ดนะครับซึ่งก็ ผมว่าเขามีสไตล์คล้ายๆดาวิดเดเกอาอยู่นะคือ shot stopper โหดจัดเลยฮะคล้ายๆกับจอร์แดนพิกฟอร์ดด้วยนะครับแต่อาจจะไม่เฟ้อฟ้าเท่าพิกฟอร์ดนะซึ่งเดี๋ยวเรามาดูครับว่า scout เต็มๆแล้วเนี่ยเขาจะเก่งแค่ไหนครับไปก็อาจจะไม่ได้เก่งเหมือนสมัยก่อนนะครับแต่ว่า ถ้าเกิดสมมุติเราดึงเข้ามาเป็นในฐานะมือ2ต่อจากเอเทนกรีน ผมว่าก็พอได้นะเพราะว่าตอนนี้ชไมเคิลน่าจะไม่ไหวแล้วครับแต่เขาจะยอมหรือเปล่าเดี๋ยวเราต้องขอดูก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวขอไปต่อรองก่อนแล้วกัน ตอนนี้เรามีดิวผู้รักษาประตู3คนครับคนแรกคือ พอนซี่ทุกคนคนนี้เนี่ยเป็นดาวรุ่งที่ราคาแพงมากครับทุกคน30 กว่าล้านปอนด์นะ แต่ถ้าเกิดจะพูดว่าเราต้องการมือ2ใช่ไหมทุกคนมันก็จะมี2คนแหละคือทางด้านของเอดูอาร์เมนดี้แล้วก็ดาวิดรายาคือ2คนนี้เนี่ยผมว่าใครก็ได้นะใครก็ได้แต่ว่าในทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมว่ารายาถ้าเขามาเขาอาจจะยอมเป็นสำรองแต่ว่าถ้าเกิดในข่ายของเมนดี้อายุเยอะจริงแต่เขาอาจจะอยากเป็นตัวจริงก็ได้นะทุกคนอันนี้เนี่ยเราก็พูดยากเหมือนกันนะเดี๋ยวผมขอลองไปพูดคุยดีลทั้งคู่ก่อนเลยละกันถ้าใครยอมที่จะเป็น squad rotation หรือว่าอาจจะไม่ใช่ crucial เงี้ยผมจะโอเคมากถ้าเกิดใครมาเป็นตัวสำรองให้กับเอเจนต์กรีนได้ผมก็จะเซ็นคนนั้นเข้ามาครับใน2รายนี้ทุกคนจัดไป อะไรครับผมล่าสุดได้ของเอดูอาร์เมนดี้จากเชลซีนะครับเชลซียอมตกลงขายในราคา 7.5 ล้านปอนด์เฮ้ย แจ่มเลยนะฮะถือว่าเป็นราคาที่ดีนะครับเดี๋ยวไปขอดูก่อน นี่ฮะโอ้ถือว่าได้เรื่องอยู่นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่ผมบอกไปนะครับต้องรอดูตัวนักเตะว่าจะยอมมาเป็นสำรองหรือเปล่าเดี๋ยวเราตกลงก่อนแล้วกันจัดไป โอ้โหเอดูอาร์เมนดี้ในวัย 35 ปีต้องการมาเป็นมือหนึ่งของทีมครับทุกคน เดี๋ยวผมขอลองคิดวิเคราะห์ก่อนนะครับว่าเอเทนกรีนตอนนี้เนี่ย เอาล่ะผมอาจจะต้องยอมเมนดี้ว่ะทุกคนเพราะว่าตอนนี้ผู้รักษาประตูของเราเนี่ยขาดคนที่เก่งจริงๆเหมือนกันนะในส่วนของ Release Clause นะครับเมนดี้เลือกขึ้นมาที่ 17 ล้านปอนด์เหรอ เฮ้ยผมว่าโอเคนะเราซื้อมา 7 ล้านอะไรครับผมแล้วก็ในส่วนของเงินเดือนอาจจะลดลงมานิดนึงครับต่อสัปดาห์เหลือ 55,000 นะครับแล้วก็โบนัสต่างๆก็ราวๆนี้ทุกคนจัดไปเอาล่ะเรียบร้อยครับก็จริงๆแล้วเนี่ย จำเป็นมากๆครับที่ต้องเซ็นประตูตัวใหม่อย่างที่บอกไปเพราะว่าชไมเคิลปีนี้แย่มากๆครับแต่ก็ยังดีครับเมนดี้ในวัย 35 จะเข้ามาช่วยเอเทนกรีนอีกหนึ่งแรงครับทุกคน จากเอเทนกรีนที่ลงทุกนัดก็อาจจะโดน drop ลงมาเล็กน้อยส่วนเอดูอาร์เมนดี้ก็จะเข้ามาเป็นมือหนึ่งของทีมซึ่งผมคิดว่าน่าจะโอเคนะแล้วก็ status ของเอดูอาร์เมนดี้น่าจะดีที่สุดในทีมนะตอนนี้นะครับและ reflex การปัดป้องการพุ่งบินผมว่ายังดีกว่าเอเทนกรีนหลายขุมเหมือนกันนะสำหรับถ้าเกิดเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์เอาล่ะผมว่าในส่วนของผู้รักษาประตู squad depth ของเราค่อนข้างโอเคและมีนักเตะสำคัญที่สุดและก็สำคัญปานกลางและก็ตัวสำรองอย่างชไมเคิลผมว่าแจ่มเลยฮะตอนนี้อะไรครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่สนามเหย้าของฟูลแลมครับวันนี้เอเทนกรีนครับวันนี้ได้ลงเป็นตัวจริงครับเอดูอาร์เบนดี้ยังคงไม่ฟิตพอที่จะลงเป็นผู้รักษาประตูจริงของเราครับนัดนี้ผู้รักษาประตูยังคงเป็นเอเทนกรีนอยู่นะครับยังไม่ใช่เป็นเอดูอาร์เมนดี้เนื่องจากวันนี้เจอทีมเก่าเอเทนกรีนครับก็ให้นักเตะได้ลงครับเจอทีมเก่าครับเจอตัวจริงของฟูลแลมเจ้าบ้านก่อนครับ 4-2-3-1 ครับ ผู้เล่นของฟูลแลมเนี่ยไม่มีคุ้นชื่อคุ้นหูเลยนะอาจจะมีแบรนดอนวิลเลียมทางด้านแบ็กซ้ายและก็ชาโลบาครับเป็นกลางรับบูเอนเดียตัวรุกครับหน้าต่ำเป็นวิลสันนะครับของลิเวอร์พูลเก่าครับทางซ้ายแจสเปอร์ก็ถือว่าเป็นตัวรุกที่ค่อนข้างคุ้นชื่อคุ้นหูนะแต่ว่าตัวรับเรียกว่าไม่ค่อยรู้จักกันเลยก็ว่าได้ครับ11ตัวจริงของทีมผู้มาเยือนอย่างเรดฟิลด์ทาวน์ครับทุกคนเอเชนกรีนผู้รักษาประตูครับมีทาริกแรมตี้เอลเบดี้คอนซ่าแล้วก็อาราบ้าครับวันนี้เบนาบี้แบ็กซ้ายยังคงเป็นสำรองอยู่นะครับกลางรับเป็นบูบากากามาร่าคู่กับแมคเคนนี่ครับตัวรุก3ตัวเป็นอุนแดครับชอเรติเร่และก็ทางซ้ายเป็นเปเยซี่ครับหน้าเป้าเป็นโจเกลฮาร์ดครับอะไรครับผมเกมกำลังจะเริ่มแล้วครับ เขี่ยบอลเริ่มต้นที่เจ้าบ้านก่อนนะ ฟูแลมนี่ขึ้นชื่อเรื่องการบีบ press อยู่แล้วครับมาคนเดียวแล้วเปิดมาตรงหัวกันโลกิ้งเอเชนกรีนปัดไปได้ครับโอ้โห เอาเลยครับโดนเปิดก่อนครับจังหวะนี้ แล้วครอสเข้ามากามาร่ามงมาที่ อาราบ้าส่งต่อไปสวยครับชอริติเร่แทงมาแล้วโอ้โหเกลฮาร์ดเร็วกว่าเกลฮาร์ดหลุดขึ้นมาแล้วยิงเรียบร้อยโอ้โห คมๆเลยครับ โอ้โหมาเร็วอย่างกระจรวดครับจากรับเป็นลุกและเรียบร้อยที่ 1-0 คมกริบเหมือนเดิมครับเกลฮาร์ดครับเนี่ยคือ 1-1 บอกได้เลยว่าพี่แกเนี่ยเยือกเย็นจัดๆและยิงไปอย่างรวดเร็ว โอ้ 1-0 เลยครับโตกลับมาครับของเรดฟิลด์ทาวน์ในทีที่ 5 ครับ วิลเลียมยกมาแล้วจังหวะนี้เอเวดี้ปะทะเป็นบอลของเรดฟิลด์ทาวน์ครับ เปยซี่ เปิดเข้าด้านในสวยงามเล่น1จังหวะแล้วมาที่ชอริติเร่ ชอริติเร่ ยกออกซ้ายไปสวยๆเลยที่อาราบ้าเปิดเข้ามาเกลฮาร์ดหักหลบยิงแล้วโอ้โหยังเซฟได้อีกเหลือเชื่อ อาราบ้ามาด้านซ้ายอีกครั้งหนึ่งอาราบ้าเปิดโค้งไปเสาสองแล้วขึ้นโมงไม่ถึงครับปะทะออกมาออกขวาสุดมาแลมตี้เปิดย้อนกลับไปตรงกลางแล้วเปเยซี่มงโอ้โหเป็นชุดเลยจังหวะนี้ครับแล้วก็เรียบร้อย 2-0 โอ้โหชุดใหญ่จัดๆครับเพนี้ของเรดฟิลด์ทาวน์ คือมาจนกว่าจะได้ครับแล้วก็ได้จริงๆ ตั้งเกมที่ฟูแลมครับ แทงขึ้นมาสวยแล้วเจอเข้าเร็วจังหวะนี้เอลเวดี้โอ้โหเก็บหมดเลยครับสวยงาม แมคเคนนี่ออกมาด้านซ้ายอาราบ้าแทงต่อให้เกลฮาร์ด ต้องหันหลังเล่นอยู่ครับเกลฮาร์ดเกลฮาร์ดไปไม่ได้วนกลับมาแล้วออกซ้ายสุดไป เปซี่เปิดเข้าที่เกลฮาร์ดอีกทีหนึ่ง เกลฮาร์ดจังหวะนี้ดูครับเหนียวจริงๆแล้วกามาร่าออกขวามาสวยครับที่แลมตี้เปิดยอดไปตรงกลางแล้วไม่ถึงใครเลย ปะทะกลับมาชอริติเร่หันหลังอยู่ครับพักอกกลับคืนไปกามาร่า แล้วอุนแดจะแทงต่อไม่ได้แล้วแจสเปอร์สวนกลับเขารอสวนอยู่แล้วครับแล้วไปเร็วเลยจังหวะนี้อุนแดต้องวิ่งตามแล้วอุนแดแล้วอุนแดมาทันด้วยครับโอ้โหเหลือเชื่อ เวนเดียเปิดเข้ามาแล้วเวลดี้จิ้มสุดจัด
Great finishing, but needs.
เอาแล้ว เกิดอะไรขึ้นนะเฮ้ย เดี๋ยว โอ้ยไม่น่าแดงหรือเปล่าจังหวะนี้ผมก็ไม่ได้คิดว่ามันจะแดงครับเลยไม่ได้แบบกระโตกกระตากอะไรแล้ว เฮ้ย มันมีช็อตที่ฟูแลมเล่นแรงกับเรากว่านี้นะแล้วโอ้โหเขาได้แค่ใบเหลืองเราใบแดงเฉยวัดโอ้โหแล้วเหลือ10คนเฉยเลยครับเรดฟิลด์ทาวต้องเปลี่ยนเลยครับเป็นชอเรติเร่ครับหวยที่ออกจำเป็นจริงๆครับเป็นมิเชลซาดิเล็กครับ แล้วเปยิสตี้เปิดโค้งเข้ามาเอลเวดี้บงเช็ดแล้วจังหวะนี้กระดกเข้ามาเอลเวดี้บงไม่ถึงอีกที แล้วบอลออกไปเขาเก็บได้ครับ เอาละครับฟูแลมเหลือประมาณ20นาทีสุดท้าย บอลพักมาแต่เบนาบี้พลิกตัวสวย ส่งมาสวยมากๆแล้วส่งให้เบนาบี้ต่อหักย้อนกลับมาจังหวะนี้ซาดิเล็กยิงเสาแรกโอ้โหปัดได้อีกแล้ว อูกะจะฝังให้ได้ 3-0 น่าจะจบแล้วครับจังหวะนี้ก็ถือว่าทำได้ดีทุกอย่างแล้วครับอูแดพักออกมาที่ซาดิเล็ก เจอกวาดอย่างนี้ก็โอ้โห ผู้ตัดสินก็ ให้แต่ใบเหลืองเลยครับ อย่างนี้คงไม่มีอะไรที่จะหนักหนาไปกว่าใบเหลืองเลยฮะ โอ้ย what the fuck โอ้ยผู้ตัดสินเกมนี้เดือดแบบเหลือเชื่อใบแดงเลยเหรอวะเนี่ย โอ้โห คือผมเป็น ฝั่งตรงข้ามกับฟูแลมยังงงเลยว่าใบแดงเลยเหรอน่ะโอ้โห ของจริงจัด ทดเวลา4นาทีครบแล้วก็เรียบร้อยครับโอ้เป็นเกมที่เดือดในครึ่งแรกและครึ่งหลังเลยครับครึ่งหลังมี2ใบแดงครับโอ้โหผู้ตัดสินปีนี้ ไม่รู้ว่ามาตรฐานเขายกขึ้นหรือเปล่านะโอ้โหเฮี้ยบจัดเลยฮะ เฮี้ยบแบบเฮี้ยบจัดๆเลยก็ว่าได้ครับโอ้โห เดือดเหลือเกินครับ2ใบแดง และเป็น3แต้มที่ค่อนข้างคือจับของเรดฟิลด์ทาวน์นะวันนี้ครับชนะไป 2-1 ไง เอาละครับดีลต่อไปที่เราจะพูดคุยครับเป็นดีลน่าจะสุดท้ายและในตลาดรอบนี้ครับคือกองหน้าตัวสำรองครับผมคิดว่าผมเจอและ1คนครับก็มีศักยภาพดีพอที่จะ เป็นกองหน้า rotation ของเราครับคือทางด้านของอเล็กซานเดอร์บุกซาครับกองหน้าโปแลนด์สูง6ฟุต2ครับถือว่าค่อนข้างสูงนะอาจจะเป็นกองหน้าตัวหม่งตัวชนได้นะครับแต่ว่ารูปร่างก็อาจจะบางหน่อยนะแต่ว่าความเร็วมีนะครับสูงแล้วก็เร็วการจบสกอร์ก็ระดับพอประมาณนะครับผมคิดว่า ถ้ามันเป็นตัวสำรองเขาน่าจะยอมนะเพราะว่าโจเกลฮาร์ดก็ number one อยู่แล้วนะครับถ้าเกิดอเล็กซานเดอร์บุ๊กซามาก็น่าจะโอเคนะเดี๋ยวผมลองเอาทีมของเราเนี่ยไปต่อรองดูก่อนแล้วกันครับว่าจะได้ราคาเท่าไหร่นะครับบวกอีก4ล้านปอนด์ก็เท่ากับ release clause แล้วก็ไม่ต้องไปเจรจาต่อรองให้มันเรื่องมากทุกคนอ่ะจัดไปเลยแล้วกันนะครับเรียบร้อยสำหรับกองหน้าชาวโปแลนด์รายนี้ทุกคนก็เดี๋ยวเราส่งทีมไปเจรจาสัญญานะครับทุกคนก็ไม่น่าจะมีปัญหามั้งสำหรับค่าเหนื่อยนู่นนี่นั่นนะครับ ผมจะขอค่าเหนื่อยเขาไม่ให้เกินสักประมาณ 95,000 เลยกันนะครับผมจัดไป อะไรครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่สนามเหย้าของเราครับวันนี้ต้อนรับการมาเยือนของขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับ วันนี้เป็นนัดสำคัญเช่นเดียวกันนะฮะ ทางด้านของเรดฟิลด์ทาวน์ในปีนี้ก็ถือว่ามีเกมรุกที่ ค่อนข้างฉูดฉาดแต่ว่าเกมรับยังต้องปรับแหละครับแล้ววันนี้ไม่มีการรับอย่างวัตสันแมคเคนนี่ด้วยครับโอ้โหถือว่าอาจจะเป็นงานหนักครับแต่ว่ายังได้มิเชลสดิเล็กครับกลับมาเป็นกลางรับคู่กับบูบากากามาร่าครับ เอนสลีคอนซ่าครับก็ยังต้องปรับตัวเหมือนกันนะครับกับ timing เกมไปเล่นอยู่ที่สเปนหลายปีเหมือนกันนะ เซโตจริงของเรดฟิลด์ทาวครับเอ็ดวาร์เมนดี้วันนี้มาเลยครับ มือหนึ่งของเรานะตอนนี้ทาริกแลมตี้ครับเอลเวดี้ครับ และก็เอสซีคอนซ่าทางซ้ายวันนี้เป็นไอซันโดเบนาบรีครับกลางรับวันนี้ใช้เป็นสดิเล็กคู่กับกามาร่าครับกลางรุกวันนี้ใช้เป็นฮาจี้ครับและหน้าเป้าเป็นเกลฮาร์ดปีกซ้ายขวายังคงเป็นชุดเดิมครับ คืออุนแดนและก็เปเยสตี้ครับและเกมกำลังจะเริ่มครับเขี่ยบอลเริ่มที่บ้านของเราครับ แลมตี้ลากตะลุยไปเองแล้วแลมตี้เปิดหยอดมาแล้วเปเยสตี้ไปเกี่ยวบอลไม่เลือกมงครับโอ้โหลูกนี้เลยเสียของเลยครับฟากุนโด หักอ้อมมาแล้วแรมตี้เปิดครอสไปเสาสองนู่นเลยแล้วโอ้โหเบนจอห์นสันโอ้ถือว่าทำได้ดีครับลูกนี้ เปิดเตะมุมมาครับของอุนแดเปิดโค้งมาเสาแรกแล้วขึ้นมงไม่โดนอีกแล้วครับ พักบอลลงมาเบนาบี้ออกไปที่อุนแดอุนแดตั้งป้อมเปิดโค้งเข้ามาแล้ว เป็นเปยิซี่ย้อนมงครับไม่ดีเท่าไหร่จังหวะนี้กักโปมงคืนไม่ดีครับอุนแดเปิดเข้าด้านในเปยิซี่ออกซ้ายไปจังหวะนี้แล้วหักเข้ามาสวยงามบอลติดเท้าดีเหลือเกินเปยิซี่มาเท้าขวาแล้วกดติดแล้วจังหวะนี้โอ้โหฮาจี้ โอ้โหลูกนี้ถือว่าต้องชมเทคนิคในการเกี่ยวบอลครับคือ ทุกคนไม่เห็นภาพช้าแต่เมื่อกี้เห็นเต็มตา กักโปแทงมาโอ้โห ได้เรื่องจริงครับเฮียนาโชเปิดติดเอลเวดี้ทำได้ดีครับ แล้วแลมตี้เปิดเข้าด้านในมาที่ฮาจี้ครับฮาจี้รอเพื่อนเติมไหมฮาจี้หักเข้าด้านในสวยงามแล้วจังหวะนี้กามาร่าแทงต่อให้เกลฮาร์ดล็อกไปไม่ได้ออกซ้ายมาเบนาบี้ยอดกลับมาตรงกลางแล้วมองไม่ถึงโอ้โห บอลมันเลยไปนิดนึงครับแล้วมาอีกชุดครับเรดฟิลด์ทาวน์ คิรันเชนี่ครับ หยอดไปครับเก็บได้ที่ฮาจี้แทงต่อให้มาที่เกลฮาร์ดและยิงอัดฝืนไปหน่อย เปตี้ตอกส้นมาเบนาบี้ทันไหมทันอยู่แล้วหยอดเข้ามาพักอกและยิงเท้าซ้ายติดบล็อกอีกโอ้โห ยังครับยังเป็นเรดฟิลด์ทาวน์บุกก็จริงแต่ยังไม่ได้แล้วเก็บได้อีกแล้วครับโอ้โหปะทะมันจริงๆเอาเปิดไม่ดีแล้วเปยิตี้มาแล้วเปยิตี้แทงต่อให้จังหวะนี้เกลฮาร์ดสวยงามเกลฮาร์ด โอ้โห แล้วเปิดพลังยิงเรียบร้อยเลยจังหวะเดียวเท่านั้นของเกลฮาร์ด ในครึ่งหลังโอ้โห ตะข่ายตุงเลย นี่ครับคือสิ่งที่เราต้องการจากเจ้าหนูคนนี้เลยครับปลุกปั้นมากับมือและนี่คือความคมแล้วจังหวะเดียวมีแค่นี้พอครับแล้วยิงไม่ได้ง่ายๆครับบอลลูกนี้ต้องคมกริบจริงๆฮะ เรียบร้อยเลยครับ ยิงบอลติดไซด์ก้อยเล็กๆด้วยนะโอ้โห เต็มเต็มเลยลูกนี้ และเปลี่ยนอีกหนึ่งคนครับทางด้านของเรฟฟิลทาวเป็นทาริกแรมตี้โดนช็อตออกไปแล้วครับเป็นฟูเอนเต้ลงมาแทนนะ เนี่ยฟูเอนเต้ลงมา เอาแล้วหลุดมาเสาแรกจังหวะนี้โอ้โห ฟูเอนเต้ สัมผัสแรกเสียบอลแล้วเป็นประตูของเวสต์แฮมแบบ what the fuck ดูครับจับบอลแล้วเหมือนลั่นนะครับแล้วโอ้โหลูกนี้ ฟูเอนเต้ครับลงมาปุ๊บทีมเสียปั๊บโอ้นี่คือทำให้กำลังใจของเขาเนี่ยอาจจะตกฮวบลงไปได้เลยนะครับเนี่ย โอ้นี่คือปัญหาเรฟฟิลทาวดูการนี้ครับความผิดพลาดส่วนบุคคลสูงมากๆครับฟูเอนเต้ จับบอลเข้ามาเลี้ยงเข้ามาแล้วเสียบอลอีกแล้วพยายามที่จะเล่นให้มันยากเกินไปครับ <laughs> ฟูเอนเต้ออกมาด้านข้างซ่า เล่นง่ายๆครับที่แล้วซาดิเล็กหักเข้ามาสวยชอริติเร่สัมผัสแรก ชอริติเร่ยังวนอยู่ครับเปิดเข้ามาด้านขวาที่บูบากากามาร่า มาเติมมาแล้วฟูเอนเต้เติมมาแล้วเปิดชิปเสาสองและจังหวะนี้โดนเคลียร์ออกมาก่อน ยังเก็บจังหวะ2ได้สวยครับบุกซ่าและบุกซ่าปั่นเลยจังหวะนี้โอ้โหเกือบเป็นประตูแรกกับทีมปั่นได้ถือว่าสวยงามแล้วครับแต่มันสูงไปนิดนึงฮะ เชียนี่ปั๊มไปกับฟูเอนเต้แล้วปั๊มไม่ขาดเขาตอกส้นมาต่อที่กักโปสุดท้ายเปิดมาแล้วเหลือเชื่อ โอ้โหเรียบร้อยโอ้โหแพ้คาบ้านเลยครับอย่างนี้แล้วไม่มีสิทธิ์จะเถียงจะโต้เลยครับโอ้โห ทางขวาครับใช่เลยวันนี้ฟูเอนเต้ปั๊มไม่ขาดด้วยลูกนี้แล้วกลายเป็นว่าโอ้โหเสียบอล timing ให้กับเวสต์แฮมได้ cross เข้ามาแล้วโอ้โหรู้เรื่องเลยครับเขี่ยบอลปุ๊บแพ้ปั๊บเลยครับโอ้โหเรียบร้อยครับเรดฟิลด์ทาวน์ครับ น่าจะเป็นครั้งแรกในรอบกี่ปีครับที่โอ้โหสตาร์ทออกมาได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแพ้2เกมใน3เกมครับโอ้ถือว่าอาการหนักครับและนักเตะก็โรยราพอสมควรนะครับเดี๋ยวต้องมารอดูเลยครับอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากครับแต่ว่าต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าให้ได้ครับแน่นอนเรื่องแท็กติกเราต้องไปดูกันต่อครับการแข่งขันที่ไม่ค่อยดีนะสำหรับเรานะครับผม2นัดที่เราพ่ายแพ้มาใน3นัดที่แข่งเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่แย่มากนะครับบางทีนะครับเราอาจจะได้กลับไปใช้แผนหลัง3อีกครั้งหรือเปล่าถ้าสมมุติว่าเชฟเกมมันยังไม่ดีแบบนี้นะครับ ก็มีความจำเป็นเหมือนกันที่เราอาจจะต้องกลับไปเล่นแผนหลัง3ก่อนเนี่ยเพื่อที่จะประคองก็อาจจะใช้แบบระบบฟูลแบ็กไม่ได้แล้วอาจจะต้องเล่นเป็นวิงแบ็กและหลัง3เหมือนเดิมเดี๋ยวต้องมาแก้ไขกันต่อครับทุกคน part นี้ก็อาจจะผิดหวังกับการแข่งขันแต่ว่าเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน part หน้าต้องมีการแก้ไข part หน้าเนี่ยอาจจะเป็นพักเบรกของ special part นะครับเป็น part ของลูเซียโน ภายใต้การคุมทีมของทีมชาติบราซิลนั่นเองครับทุกคนก็เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อใน part ต่อไปแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมรับชมมีความสุขครับสนุกการเล่นเกมและมาต่อกันใน part ต่อไปครับเรามีเวลาที่ยากลำบากครับแต่ว่าเราจะต้องผ่านมันไปให้ได้ครับสำหรับ เรดฟิลด์ทาวน์ ใน part ต่อไปครับทุกคนบ๊ายบาย